ช่วงเวลาที่เราอยู่ใกล้ซอสที่สุด คือเวลาที่เราจูนกับความสงบใจอะเราจะมาได้เจอครู
ว้าว เอาเย่
ก็คือ
ปรบมือ
นานแล้วนะเป็นปีมีคนส่งไลฟ์ครูมาให้ดู ก็ไม่ดู เหมือนเหมือนที่ครูพลอยพูดเลยว่าถ้ายังไม่ถึงเวลาเนี่ย
ไป
ก็จะยังไม่ได้
ความเจริญออกไป
ต้องไปทัวร์มาก่อนต้องไปทัวร์มาก่อน คือช่วงนั้นกักตัวไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งสมาธิโทรศัพท์พัง
ขำ
พอได้โทรศัพท์มาก็อยู่ดีๆ ก็เห็นแต่ไลฟ์ครูพลอยขึ้นมา
อื
ก็
ม
ก็เข้าไปดู เป็นเหมือนที่ครูพลอยพูดเลย
ว่าไป
ก็คือว่าไมดาสครูพลอยใช่ไหมลงบทแรก
อืม
ให้แบบว่าให้อะไรให้ไปเริ่มต้นที่ไมดาสก็เลยลองลองลง แล้วครูพลอยพูดว่าแบบเหมือนได้เงินเรียนฟรี
yes
เพราะว่า
ก็บอกแล้วเหมือนแจกตังค์ให้เรียนฟรีจริงไหม
ใช่เหมือนได้เรียนฟรีจริงๆเพราะว่าลงตอนแรกก็ลงไปบทแรก แล้ววันต่อมาเงินที่ลงก็เข้ามาเลย
ปู ปูปู
จริงๆ
แปะ
เออ
ยอดเลยเว้ย
สุดยอดพอฟังปลุกพลังเนี่ยมันก็คือแบบเป็นความกระจ่างเลย เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าพยายามฟังหรือเรียนรู้กฎแรงดึงดูดแต่ว่ามันมันมันไม่เข้าถึง
อืม อืม
แต่ปลุกพลังเนี่ยมันคือความกระจ่างจริงๆค่ะ
กระจ่างขั้นสุดเบอร์สุด
ใช่เตยเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือก็พวกหนังสือแปล
อืมนั่นแหละตัวดี
คุณจะได้คุณจะได้แค่แบบอ่านเลยจริงๆจะไม่ได้ว่าเข้าถึงจริงๆแต่ถ้าเรียนกับครูพลอยนะคุณไม่ต้องไปอ่านหนังสือพวกนั้นเลยอะ
มันมีเยอะมากที่พวกศึกษาจิตวิญญาณศึกษาศาสนาศึกษาความสุขความสงบพวกนี้เขาอ่านแต่ตำรานะคุณเข้าใจปะเขาอ่านแต่ตำราแล้วเขาพยายามอยากจะเข้าใจแล้วแม่งมึงก็วนไปอยู่นั่นอ่ะ
ใช่ ใช่ไม่เข้าไม่ถึงเข้าไม่ถึงคุณอ่านคุณจะไม่รู้เรื่องเลยว่าหนังสือพูดถึงอะไรแต่ว่าฟังครูพลอยนี่คือไม่ต้องไปอ่านหนังสือมันต้องอยู่ในสภาวะเบาโปร่งโล่งสบายมันจะทำยังไงให้เบาเพราะว่าเราเนี่ยหนักมาทั้งชีวิตมันไปถึงความเบาไม่ได้
แพง yes วน อืม โคตรแพง
แล้วก็เบาได้จากหนังสือเสียงครูพลอย
โอ้โหแป๊ะ เออ
เราเนี่ยก็คิดว่า เงินมันจะต้องมาทางเดียวเพราะว่าเราเนี่ยเอ่อทำงานประจำแล้วเราก็ขายออนไลน์เราก็คิดว่ามันต้องเข้ามาแค่นี้
ทำทุกอย่าง อืม
แต่ว่าตอนที่พอทำตามที่ครูบอยบอกมันจะมาทุกทิศทุกทางจริงๆแบบคุณจะคาดไม่ถึงอ่ะเหมือนมันผุดมาจากดินจากอากาศจากแบบมันจะหาทางเข้ามาหาคุณแบบนั้นเลย
โอ้ย yes โอ้ยโคตรแพ้มีเด็กหลายๆคนที่ลงอ่ะในไมดัสลงหนังสือเสียงปลุกพลังลงคลาสใดก็ตามของครูอ่ะแล้วเงินเข้าแบบทุกทิศทางแล้วมาง่ายๆงงๆคุณไม่ต้องไปเรียนตรรกะอะไรให้วุ่นวาย
ใช่
แบบนี้ง่ายๆไม่เอาแต่นี่เขาเลือกเอา
เหมือนขายดีอะไรเงี้ยเพื่อนก็ยังทักเลยว่าเฮ้ยเป็นสัมผัสไม่ดานหรือเปล่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมาแบบที่เราอ่ะไม่ถึงคือความปิติสุขคืออาหารโปรดของจักรวาลคือเรานี่จะเป็นเวลาที่ปิติสุขร้องไห้น้ำตาไหลแล้วมันจะดึงดูดแต่เราเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเราเนี่ยเป็นบ้าหรือเปล่า
Yes Yes เจอคนบ้าเจอคนบ้าแบบเดียวกันแล้ว
แล้วเราไปเจอคำตอบนี้ เราก็รู้สึกว่ามันใช่ แล้วก็แบบตามครูพลอยนั่นแหละดีใจกับทุกคนมากเลยที่ได้เข้ามาฟังครูพลอยนะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
คุณแบบว่าสุดยอดมากๆ คือเตยเนี่ยคือแบบว่าพูดกับตู่ประจำร้อยรอบแบบแทบทุกวันแบบพูดตลอดว่า
อะไรลูก
ว่าแบบ
เดี๋ยวครูค่อยมาฟังประโยคนี้พรุ่งนี้ก็ได้
ว่าว่าแบบรู้สึกว่า เออทำไมโชคดีขนาดนี้ที่ได้มาเจอครูพลอยแบบคือขอบคุณมากๆ
อ๋อ
ขอบคุณมากที่มีครูพลอยในโลกใบนี้
โอ้
อ๋อ จริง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 ๆโอ
อากาศ
้
ครูก็ต้องขอบคุณคุณทุกคนที่มีคุณทุกคนจริงๆนะครูบอกคุณตรงๆเลยนะตู้สวรรค์นี้ตะปายทุกคนใครที่ตื่นแล้วมันมันเป็นความ
จริงๆจริงๆ
มันเป็นดอกไม้ที่ผุดอยู่ท่ามกลางหญ้าหญ้าแห้ง
จริงจริง
<laughs> หญ้าเหี่ยวคุณเข้าใจข้อนี้ไหม
จริง
<laughs> แต่เรากำลังเบ่งบานแล้วไพศาลแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวคุณแล้วไงครูก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นพลังให้กับครูเช่นกันแต่ทุกคนตอนนี้กำลังเบ่งบานเห็นไหมทุกคนเป็นตัวเองแท้จริงทุกคน
มาก
ทุกคนสว่างแล้วทุกคนไปที่สุดแล้วทุกคนก็มีแต่ความรักน่ายินดีไหมลูกเนาะ ปรบมือหน่อย